และในวันนี้พวกเรา3คน กุ๊กกบยักษ์จะมาแข่งวาดรูปตามโจทย์ต่างๆภายใน 5 นาทีกันศึกนักวาดรูปในครั้งนี้ใครจะชนะบ้างนะ ไปดูกันเลย
แต่ก่อนที่จะรับชมคลิป ช่วยกดไลค์ให้ด้วยได้ไหมคะ
DDEEDSHOP ร้านขายไก่เงินแบบเด็ดเรียวจุกๆ บริการกิฟต์รถไฟอาชีพราคาสุดคุ้ม หรือจะฟาร์มเงินในเกมก็ได้นะ แถมยังมีบริการเติม Robux แท้ เติมไวปลอดภัยแน่นอน ใครสนใจก็ไปเลย DDEEDSHOP ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะจ๊ะ
ผมไม่เปิดอยู่แล้วทำไมตัวผมเล็กจังเลยอ่ะ
ใช่ไหมอุ๊ยโอ้โหโจทย์มาทำไมต้องได้โจทย์ยากด้วยไม่ชอบเลย
ผมจะบอกว่า Roblox ผมเล่นล่าสุดก็คือเล่นวาดรูปอะล่าสุดก็คือกับพี่กอยตอนคลิปนั้นนะ
โอ้โหอย่างนาน ไม่นะ
หมดแล้ว
นึกขออีกนิดเอา น่ารักจังอันนี้ของใครอ่ะของกุ๊กเหรอ
ยังไม่ทันได้วาดคนเลยยังไม่ทันได้วาดคนเลย ใช่
อุ้ย
อ้าวไม่โหวตน้องเหรอ
โหวตทันเมื่อกี้ตังขึ้นอยู่โหวตทัน
ใช่อ่ะ
ใช่เสียงกิ้งพอดีเมื่อกี้ไม่ใช่เหรออันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ให้เท่าไหร่ดี
นิ่งเลย
อะไรส้มตำเหรอส้มตำให้2เลยเอ้ยกดไม่ทันไม่ได้กด เฮ้ยเรือโอ้โหเรือใหญ่เรือใหญ่เอ้ยแต่เหมือนข้างหน้าเขาเป็นผาว่ามันจะตก
เฮ้ยมันก็ได้อยู่ให้3
ไปเลย3เลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอันนี้ของใครอะ
ไม่มีของใครงั้นนะ
เอาไม่มีเหรอแต่สวยนะ
แต่ก็สวยดี
ดูมินิมอลดีไป3เลย
โอ้ยกดไม่ทันอีกอะโอ้โห
เฮ้ยโอ้โหนี่ของใครดูเลยอะ
โอ้
ไม่เอาไป5เลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Going Merry พี่น้อง
เอ้า
เนี่ยไอซึเคโนอยู่ไม่โว้
แมรี่ตาเขียว
เฮ้ย
ปากเดียวเฮ้ยโอ้โห
report
เอ้าไอ้พูดอย่างเงี้ย
โอ้เกิน
เดี๋ยวได้ที่1
เอ้าให้พูดอย่างเงี้ย
สวยเกิน
report เลย คะแนน
อุ้ยนี่ประเทศด้วยอ่ะอันนี้ให้3อุ้ย
อะไรอ่ะอินโดเหรออินโด
เออ
เรือขนส่ง
เฮ้ยอินโด
เรือขนส่งเหรอ
เพื่อนบ้านจากอินโด ยังไงพี่กรณ์ก็ชนะจบแล้วเว้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้โหแต่เราเรียนกัน3 คนเลย น้องไก่ผมได้ยืนอยู่ <laughs> ได้แต่งตัวโชว์แล้วตอนนี้ <laughs> ตาแรกมาก็ได้แต่งตัวโชว์เลย
เออได้โชว์ตัวเลย
เออตาแรกมาก็ได้โชว์อยู่ดีอยู่นึกว่าตาแรกจะไม่ได้โชว์ซะแล้ว
เด็กจอยตามมาปะเนี่ยทำไมดาวมันเยอะจังอะเฮ้ย
มีมาด้วยเหรอ
มีไหมอุ้ยโอ้
โอ เด็กมาต้อง 4-5 คนโอ้โหดูดิ
ใช่ที่ไหนมา2 คน
ใช่หรือเปล่า
ทำไมอ่ะก็สนุกดีนะ
เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเขาโหว
สองคนก็10 คะแนนแล้วอ่ะ
ตพี่
ไม่เป็นไรเผื่อ
กุ๊กสู้ชีวิตมาก
ผมจะสู้ตาย
จิ๊บน้อยเอาวิ่งไปไหนแล้ว
น้องไก่อยู่นี่
วิ่งมันน่ารักว่ะ
ไม่เป็นไรผมจะสู้แฟนกับพี่กอยทั้งหมดเอง
เอ ออุ้ยโอ้โหโจทย์
สรุปน้องมันก็ไม่ได้อะไรกันหรอกน้องมันก็แบบถ้าเห็นชื่อพี่กอยแม่งก็บ่นแล้วกันหมดเดี๋ยวนั้น
เออวาดสวยทุกคนไม่รู้ว่าอันไหนของพี่
เดี๋ยวเราดูความไม่เท่าเทียมได้เลยนะทุกคน
ไม่นะเอ้ย4 วิกูขอแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
ไม่มี
กูขอแป๊บนึงเอาไม่นะได้อยู่วะ
เฮ้ยแต่น่ารักอยู่
ได้อยู่อุ้ยโอ้โห
ผม ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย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 
โอ้โห
น้องเขาตึง
ไปโชว์ก่อนโชว์ก่อน
เจ้าหญิงเบิ่มมาก
โชว์ล่องก่อนโชว์ล่องก่อน
เจ้าหญิงฉันไหม
เอาไว้ด้วย
เจ้าหญิงขับเอเกินอ่ะอันนี้เจ้าหญิงแบบอุ้ยอุ้ย
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อันนี้น้องวาดมาแน่เลยอ่ะ
เอ้ยไออันนั้นอะลาพันเซลปะ
น่ารักอ่ะ ลาพันเซลเออ
โรบินสัน
เออเฮ้ยแต่มันไม่ใช่อันนั้นหรอ
ฮะอุ้ย
เขาเลี้ยงหนอนเหรอ
ไม่ใช
ไม่ใช่เขาเลี้ยงไม่ใช่เขาเลี้ยงกิ้งก่า
่โอ้โห เอออันนี้ไม่วาดอะไรมาเลยแต่อย่างน้อยก็ลงสีนะ
อันนี้ไม่โหวต ไม่โหวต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 
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย
รู้เลยนะรู้เลยรู้เลย
สวยอ่ะ
รู้เลยนะเจ้าหญิงน้อยอุ้ยเราว่าแต่เจ้าหญิงเด็กกันนะกุ๊กแม่งเบิ่มมากเจ้าโอ้โห
แหม FC
นี่ไง FC report เลย
โอ้ อะอย่างน้อยก็วาดมา
เฮ้ยเขียน FC อย่างนี้ไม่โหวตนะ
เออ
ไม่โหวตเว้ยไม่โหวตไม่ F ส่ง FC ต้องวาดแข่งกันสิเข้ามาแล้วอ่ะ
อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
สปอย
2 ดาวพอ
เอ้า
เอาไป5 ดาวสวยมากน้องกุ๊กแบบคุมเส้นยากมากเลยไม่รู้มันเป็นอะไรแหลกแหลก
ทำงี้ โอ้โหโอ้
อุ๊
เฮ้ยอันนี้เหมือนแย่งกันวาดเลยอะ
มัน เออเหมือนแย่งกันวาดอ่ะ
เหมือนว่าสองคนในร่างเดียวอะอย่างน้อยก็เจ้าหญิงก็ได้อยู่ โอ๊ย โอ้โหโอ้
ไอพวกเด็กไม่ดี ไอพวกเด็กไม่ดี
โอ้ อุ้ยแล้วกุ๊ก
ไอ้พวกเด็กไม่ดี
กับ
คะแนนเท่ากัน
คุณ คะแนนเท่ากันเลยอ่ะโอ้โหคะแนนโคตรโดด 32เฮ้ยอย่าบอกว่า
อะไร
กี่คนแล้วน่ะ
FC
โอ้ FC เยอะจังอ่ะ
FC 4คนในห้องอ่ะ
อย่างนี้ตอนต่อไปก็คงจะแบบ100 แต้มละอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เป็นไรจงสู้ต่อไปนะเจ้ากุ๊กกับเจ้ายักษ์
น้องกุ๊ก แบบว่าเริ่มหดตัวแล้วตอนเนี้ย
น้องกุ๊กตัวน้อยมากอะตัวเล็กตัวน้อยมากโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เราผมโตก่อนแล้ว
FC พี่กอย FC พี่กอย
FC พี่กุ๊กก็ไม่มีอ่ะ
<laughs> มีโอ้ยโอ้โห
ไม่มีน้อง ไม่รู้จัก
ได้จะโจทย์ยากๆ ไม่โอ้ได้อยู่วะโอเคโอ้โห
โอ้
โอ้ แหม่ว่าซะสวย
ห้าด่าน
ว่าซะ
ธรรมดาครับน้องๆ
ว่าซะสวยเชียวเอ้าเฉลยเลยล่ะไม่ให้แบบรอลุ้นหน่อยแล้ววันนี้ของใคร ไม่ให้ลุ้นเลย
ห้าด่านเลย
อุ๊ย
เฮ้ยไอ้คิง
อุ๊ยน่ารัก
เฮ้ย
อุ๊ยน้องว่า
เฮ้ย
ให้เลย 5 ดาว
น่ารักอ่ะจริง
น่ารัก
น้องว่าน่ารัก
เอาไป 4 ดาว
พี่มาแจกดาวให้นอนๆโอ้โห
อีกหนึ่งดาวคือไม่ได้ดู
โอ้ยโอ้ยโคตรตึงอ่ะ
เอ้ยนี่มันโทโดโรกิ
เนี่ยโชโต้
โชโต
ไอ้ลูกพ่อ อีกแล้วอ่ะอีกแล้วอ่ะไม่คุย นะอันเนี้ย
report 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 report
ขออนุญาตไม่คุย
ขอให้3 พอเพราะว่าเขียนชื่อพี่ผิดค่ะ
ขออนุญาตเมินเลย <laughs> จะ
โอ้โห
บอกแบบ
พี่พลอย
อันนี้พี่ให้1เลยอันนี้ FC ใครนี่ไม่ใช่ชื่อพี่ค่ะ
โอ้
โอ้โห
ขวัญใจพี่พลอย
แหมพลอยไหนเอ่ย
ชื่อก้อยชื่อพลอยชื่อปอย
ชื่อไม่ใช่ โอ้น้องๆมีแต่ FC เนี่ยน้องไม่โหวตเลย
เฮ้ย นี่ไม่วาดมาให้ตรงโจทย์ล่ะทำไมเขียนเขา FC มาอย่างเดียว
คืออย่างนี้คือ น้องๆก็รู้แล้วดิว่าแบบอัดคลิปอยู่อ่ะ
จริง
น้องๆก็ FC เลยอ่ะ
จริง
เฮ้ยโอ้โห
น้องๆรู้หมดละ
น่ารักเกินเอาไป5เลย
ทำไมสีมันลอยจังอะตอนระบายสีไม่ได้เข้มขนาดนี้นี่
อืม
เนี่ยเวลาออกมามันสีมันฉูดมากเลย
ยังวะ โอ้โห
แต่ว่าน้องๆก็ยังให้พวกเรา3คนแบบชูกันดิ <laughs> แล้วกุ๊ก
น้องบอกว่าไม่รู้อันไหนของพี่กอยบอกท่าไม่ทุกอันเลย
แล้วน้องกุ๊กอ่ะหนีอ่ะเปลี่ยนเซิร์ฟสู้ไม่ได้แล้ว
<laughs> เปลี่ยน มาเราหนี FC กันดีกว่า
เปลี่ยนเซิร์ฟเลย
เปลี่ยน
สู้ไม่ได้แล้ว เปลี่ยนเลย
กูเข้าหรือพี่จอยพี่จอย
ไอ้พวกเด็กไม่ดีเปิดไปเลยไอ้พวกเด็กไม่ดีหนีออกเลย
เอ๊ะ
ออกเลย มา
เล่นอีกสัก2ตาแล้วกัน2 ตา 2ตา
สองตา สองตาผมก็แพ้หมดอะ
<laughs> ไม่แพ้แล้วเปลี่ยนห้องแล้วเปลี่ยนห้องแล้ว
น้อยใจแล้ว
ห้
น้อยใจแล้วได้ยืนแต่แท่น3
องเมื่อกี้มัน
ไอ้พลังพี่กอยมันเยอะเว้ย
พลัง FC เนี่ย
ไอ้ไก่ตัวน้อยเนี่ยมัน
พี่มีพลัง FC
โคตรเกรียนอ่ะเมื่อกี้
ทำอะไรไม่ได้เลย
30คะแนนอ่ะโคตรโดดอ่ะ
จริง จริงทำไมผมโดดเตี้ยจังวะ
โอ้โ
อะไรอ่ะโอ้
ลิง
ห
โห
ไม่ชอบเลยอะไม่ชอบโจทย์เลยวาดไม่เป็นเว้ย
โอ้โหนี่ย่านผมเลย นี่ย่านผมเลยอ่ะ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
เอ้ย5 วิแล้วเหรอเกินไปเฮ้ยแม่ลิงพี่โคตรแบบ
ใช่มันเร็วมาก
อุ้ยเอ้า
เอ้าก็แบบเดียวกันไง
โอ้โอ้คนแรกเลยฟันเหลืองเตอะเลยดี
แล้ว วาดรูปเดียวกันเลยอ่ะ
ไม่ต้องเลือกรูปเดียวกันน่ะ
เอาว่า เอาวาดรูปเอาวาดรูปเดียวกันเลย
อุ้ย เอ้ากูก็วาดรูปนี้อ่ะ
มีเหมือนกันนะไม่
อ๋อ อันนี้ไม่เหมือนลิงเท่าไหร่แต่ก็น่ารักดี
อะไรอะไข่ดาวเหรอ
มันอยากกินกล้วยมันอยากกินกล้วยโอ้
<laughs>
ช่วยด้วย
กล้วยใหญ่กล้วยใหญ่
โอ้โหกล้วยฉีดด้วยนะ เฮ้ย
เอออะไร
เนี่ยมังกี้ยังไงเนี่ยแค่ร้องอูกาอูกาก็ไม่ใช่ลิงหรอกนะ
อะไร มังกี้ไม่
นี่
เขาเขียนเลยนะ
เอ้านี่เกมวาดรูปนะ
เขาเขียนมังกี้
อย่างน้อย
ให้หนึ่งเลย
เลยนะ
อย่างน้อยก็ดีกว่า FC แล้ว
วะอีหยังวะอีหยังนี่
อะไรอะ
ใคร
ไม่รู้
อีหยังนี่
ใครใครใครจะให้แต้มคุณผมไม่ให้อะ <laughs> ผมไม่ให้แล้วหนึ่งโอ้โห
เออ
เหมือนเป้
เหมือนเป้เลยนี่เลยฮะดาวเลยมี
เราวาดรูปเดียวกันเลย
ลิงมาจากคอกเดียวกันสองตัว
วาดรูปเดียวกันเลย เฮ้ย
เฮ้ยค้าง
โอ้
เออ
เฮ้ยลิงอมกล้วย
น้องได้น้องได้
ลิงอมกล้วย
เออ
เป็นไก่แต่ว่าลิง ในที่สุดก็ได้ขึ้นโอ้ยนี่คลิปหนึ่งผมมันต้องได้เหยียบแท่นหนึ่งเลยสิมันต้องอย่างนี้สิ
เออ เออ เออ
เออมันต้องอย่างนี้ถือว่าแบบสุดท้ายมา
มาจดท้ายจดท้ายละ จดท้ายอุ้ยแม่เสือสาว
แต่ไหนอะไปเสือสาว
นี่แม่เสือสาวใช่ป่าวะใส่ชุดอะไรอะ
เสือสาวโดนไก่จิกเสื้อขาดมาดิ
แม่เสือสาว
เอ้ยเดี๋ยวก็จิกเสื้อขาดหรอก
เฮ้ยเขินไหม
มาเลยมา ไปไหน
อุ้ยมีคนอ้าวเอ๊ะ
มาละ ใช่
มี FC คนนึงนี่
FC เข้ามาได้เหรอ เมาส์นี่คืออะไรมันเขียนเมาส์ภาษาไทยแต่ว่ามันคือหนู
เมาส์ที่แปลว่าหนูหรือว่าเมาส์แบบเมาส์คอม
แล้วมันแปลเหมือนกันปะ
เอาอย่างนี้ผมรู้แล้วว่าผมจะวาดอะไรดี
พี่ก็รู้แล้ว <laughs> พี่ก็รู้แล้วพี่จะวาดอะไร เฮ้ยเฮ้ยไม่จริงใช้เวลาวาดนานเกินเฮ้ย
แหมเสร็จแล้ว อันนี้ดีอันนี้ดี
ไหนดูซิไหนดูซิ
ไหน
ไหนดูโอ้
อันนี้ดีเฮ้ยคนแรกเลย
โห ยเอ้ยเมมมาเมมมาฮะเมมอีกแล้วอ่ะ
สวยอ่ะน่ารัก
เออไอหนู
น้องไปผจญภัย
หนูเวนเจอร์
ไอ้หนูไปผจญภัยนี่ไง
อุ้ย
<laughs> อันนี้หนู
อุ้ย
เฮ้ย
บ้าน
อุ้ยน่ารัก
น้องกินอะไรอ่ะ
ชีสนะ
กินเศษอะไรอ่ะ
น้องกินชีสน้อง
จีเหรอเอาให้สามเลยอย่างงี้น่ารักดี
ชีส อุ้ย
เฮ้ย
<laughs> มันไม่รู้มันคืออะไรนะ
ไม่
รวมกันไปเลย
วาดสองอย่าง
มันคือหนูไงเมาไงหนูกับเมาไง
เออ ทั้งเมาทั้งหนูเออเดี๋ยวโดเดี๋ยวโดอุ้ย
เฮ้ย
ของใครเนี่ย
ไม่ใช่ของฉันนะ
อันนี้ม้ามืด
เอออุ้ยหมามืดจริงด้วย
แต่ว่าดีอ่ะแต่ว่าให้สามดาวนะกลัวแพ้
เออ <laughs>
เอ้ยอันนี้น่ารักนี่ของพี่กอยให้ไปเลย
เฮ้ยรู้ได้ไงวะ
นี่ก็สีอย่างนี้ไงมันต้องสีอย่างนี้สิ
รู้ได้ยังไงวาดโคตรนานอะวะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอ้ย มันก็อาจจะเป็นหนูเหลี่ยมนี่มัน
หนูเลขอันนี้ไงหนูโลกดิจิตอล
อ๋อเออมันมีหนวดเอ้ยผมลืมเติมหนวดหนู
เออ ไม่เป็นไรพี่ก็ลืมเหมือนกัน
ไม่เจ๊งผมลืมเอาผมลืมบทด้วย
เอา เฮ้ย โอ้โห
เอ้ย
เอ้ย
ทำไมผมไม่ติดอ่ะ
ไอ้นี่มันแม่เสือสาวนี่
เดี๋ยวไปจิกเสื้อให้มันขาดก่อน
อุ้ยมันเรียงกันเลยอ๋อแม่เสือสาวนี่ได้17ดาวเท่าพี่เลยนี่หว่า
โอ้ตายแล้วแล้วผมแพ้เลย
โอ้โหมามืดว่ะมามืดเฉย้
โอ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจิกมันจิกมันกุ๊กจิกมัน
สวัสดีครับ
อย่างวะ
สวัสดีครับทำไมคุณแย่งแฟนผมไป
ขอโทษครับ
อุ้ย
วาดสวยมากเลยครับเก่งมาก
ขอบคุณครับ
อุ้ย
แต่ผมไม่ยอมหรอกนะ
เอ้ยเอาอีกโจทย์หนึ่งเหรอ
ต่อต่อ
เอา
โอ้ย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 
ต่อเลยเหรอโอ้โหวันนี้ค่อนข้างดีดเลยอ่ะ
อ่ะ เออวาดอย่างเยอะวันเนี้ยตาท้ายเล่า
เฮ้ย
ตาท้ายจริง
ตายละ
อยากเห็นชีสยืดรอดูชีสยืดโอ้โห
เอ้ยผมลืมลงสีชีส
อ้าวอ้าว spoil เฮ้ยโห
เฮ้ยโอ้สวย นี่5ดาวเลย
ฟองน้ำ
กำลังจะพูดเลย
<laughs> ฟังนะ
สปองบ๊อบ
ตอนลงสีจริงๆไม่ใช่อย่างเงี้ยนะ
เอ้ยน่า
โอ้
อะไรอ่ะ
รัก
ยพิซซ่าชีส
ไอ้
พิซซ่าชีส
น่ากรีนน่ากรีนมาก
โรงเรียน4 ดาวเอ้ย5ดาวดีกว่าเอ้ย3ดาวดีพูดผิด
เอา มันลดลงเรื่อยๆว่ะ
เออลดลงมาเรื่อยๆ
ลดลงเรื่อยๆนี่น่ารัก
2ดาวเลย3ดาวก็ได้อ่ะ
เออและไอ้ก้อนดำๆนี่คืออะไร
เอา2 ดาว2ดาวดีกว่า
ใจไงใจ
อ๋อหัวใจเหรออ๋ออุ้ย
อู
โอ้โห
้
สามดาวพอสามดาวพอ
ใครวะ
เกินไปว่ะ
สวยอ่ะ
แม่เสือสาวเขาแบบ
เอาไป
สามดาวพอกัก
มาเหนือเกิน
เอาของแม่เสือสาวแล้วผมลงให้5ไม่จริง
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ชี้เราดูโง่ไปเลยเนาะ
แม่เสือสาวเขาตัวตึง
เคยเห็นกบกินชีสไหม
อุ้ยโอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ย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 รีพอแล้วรีพอ
ยังว่าไม่เสร็จเลยโอ้ยมันเหมือนอะไรไม่รู้ขอโทษนะทุกคนผมไม่ได้ตั้งใจ
เอ้า
แม่เสือสาวชัวร์เลย
จริงเฮ้ย เอ้า
โอ้ยคุณได้เอาคุณได้
เอ้ย อ๋อได้เท่ากันกับแม่เสือสาวเลย
ทำไมคะแนนมันเท่าเดิมเนี่ย
เหรอ
17 17
ทุกคนฟังผมนะผมจะเลิกเล่นเกมนี้แหละ ปิดคลิปเลย <laughs> ปิดคลิปเลยไม่เล่นแล้วแพ้เลย
เออปิด ขอโทษด้วยนะแม่เสือสาว
เอ้ยคุณอ่ะเกินไป
ใครเกินไปใครเกินไปไม่มี
คุณเกินไปผมไม่ได้แล้วผมหยอกเกม